せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนึ่งแค้นหนึ่งปรารถนา บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไปลั่วเจิงกล่าวด้วยความสงสัยว่า ฮูหยินผู้เฒ่าเซินกับเซินไฉโหรชอบการเข้าร่วมงานเลี้ยงแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร ทำไมวันนี้ถึงไม่เห็นสองคนนี้ปรากฏตัวเล่า เจ้าหลิงซีแค่นหัวเราะทีนึงเซินกูหงก่อเรื่องเฉาโชไปทั่วเมืองหลวงเพื่อหญิงคณิกาคนเดียวทำให้ตระกูลเซินขายหน้ายับเยินต่อให้ฮูหยินผู้เฒ่าเซินหน้าหนาปานใดในสถานการณ์ที่คลื่นลมยังซัดสาดรุนแรงเช่นนี้ก็ควรหลบเลี่ยงคลื่นลมป้องกันมิให้ขายหน้าคนอื่นอีก ส่วนสาเหตุที่เจิ้นกัวกงกับคุณชายรองตระกูลเซินแบกความกดดันมาปรากฏตัวที่นี่น่าจะเป็นเพราะไม่ต้องการสูญเสียสถานะของตัวเองถูกผู้อื่นกุมจุดอ่อนว่าพวกเขาล่วงเกินเชื้อพระวงศ์ถึงอย่างไรนี่ก็เป็นงานเลี้ยงในวัง ทันทีที่ได้รับเทียบเชิญจากเชื้อพระวงศ์หากปฏิเสธไม่มาเข้าร่วมก็เป็นไปได้สูงมากว่าจะถูกลงทัณฑ์ข้อหาไม่ให้ความเคารพต่อเชื้อพระวงศ์เซินเทียนเวยไม่ใช่คนโง่ย่อมเข้าใจหลักการข้อนี้เพราะฉะนั้นต่อให้ตอนนี้ชื่อเสียงของตระกูลเซินย่ำแย่ถึงขีดสุดเขาก็ต้องออกมาปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนเพื่อรักษาศักดิ์ศรีในฐานะเจิ้นกัวกงไปลั่วเจิงเพียงยิ้มแย้มไม่พูดจาระหว่างที่เบือนหน้าไปกลับสังเกตเห็นสายตาของเซินกูเฉินที่มองมาด้วยความบังเอิญแม้สายตาของทั้งสองคนจะประสานกันเพียงชั่วแวบเดียวนางกลับมองเห็นรอยยิ้มมั่นใจในความสำเร็จจากดวงตาของเซินกูเฉินนับตั้งแต่ที่ไปลั่วเจิงสันนิษฐานว่าเซินกูเฉินเป็นคนร้ายตัวจริงที่ทำร้ายบิดาของนางก็เกิดความคิดที่จะกำจัดเซินกูเฉินให้สิ้นซากเพียงแต่เซินกูเฉินผู้นี้เป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังรอบคอบอยู่เสมอคิดจะหาจุดอ่อนจากตัวเขาใช่เรื่องง่ายสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้มีเพียงรอคอยโอกาสอันเหมาะสมทันทีที่นางกุมจุดอ่อนของเซินกูเฉินไว้ได้นางจะกดดันจนอีกฝ่ายไม่เหลือกระทั่งเรี่ยวแรงจะหายใจชั่วขณะที่สบตากันไปลั่วเจิงไม่ลืมแย้มยิ้มท้าทายให้เซินกูเฉินราวกับกำลังกล่าวว่าศึกระหว่างเจ้ากับข้าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เซินกูเฉินที่ได้รับคำท้าจากอีกฝ่ายก็มีสีหน้าตกตะลึงชั่ววูบหนึ่งขณะที่เขากำลังค้นหาเบาะแสอื่นจากใบหน้าของนางไปลั่วเจิงก็เดินกุมมือเจ้าหลิงซีจากไปไกลเสียแล้วงานเลี้ยงต้อนรับกษัตริย์เป่ยเจียงไม่ต่างอะไรกับงานเลี้ยงเชื้อพระวงศ์ทั่วไปแขกเรือถูกจัดแจงให้นั่งเป็นแถวที่สองฝั่งของห้องโถงใหญ่ทุกคนนั่งเรียงกันตามตำแหน่งในราชสำนักจากสูงไปหาต่ำเพราะเจ้าหลิงซีใจกล้าหน้าด้านประกอบกับนางสนิทสนมกับไปลั่วเจิงงานเลี้ยงยังไม่ทันเริ่มนางก็ขออนุญาตบิดามารดาไปนั่งที่โต๊ะของตระกูลไปหลี่ชินอ๋องยุ่งกับการทักทายเพื่อนร่วมงานย่อมไม่มีเวลาว่างมาสนใจบุตรสาวส่วนพระชายาหลี่ชินอ๋องยุ่งกับการดูแลน้องๆของเจ้าหลิงซีจึงปล่อยนางทำตามใจชอบส่วนฮูหยินผู้เฒ่าไปกับไปฮูหยินล้วนไม่ใช่คนถือตัวย่อมต้อนรับเจ้าหลิงซีด้วยความยินดียิ่งหลังจากแขกเรือนั่งประจำที่ได้ไม่นานเว่ยไทฮองไทเฮาก็นำพาฮ่องเต้น้อยเสด็จมายังตำหนักเจ้าหยางแขกเรือที่อยู่ในงานถวายบังคมไทฮองไทเฮาและฮ่องเต้ตามกฎระเบียบของวังหลวงเพียงไม่นานซูเคอฮากษัตริย์เป่ยเจียงก็นำพาซูหงอี้องค์หญิงเป่ยเจียงเสด็จเข้ามายังตำหนักเจ้าหยางกล่าวได้ว่าทันทีที่องค์หญิงเป่ยเจียงปรากฏโฉมถึงกับทำให้แขกเรือทั้งหมดในตำหนักเจ้าหยางตกตะลึงไม่น้อยองค์หญิงเป่ยเจียงสวมชุดกระโปรงสีแดงสดรูปแบบแตกต่างจากอาภรณ์ของเหล่าคุณหนูในจงหยวนทั้งเปี่ยมด้วยเอกลักษณ์ของชนเผ่าเป่ยเจียงและดูสูงส่งสง่างามเดิมทีสีแดงก็เป็นสีสันที่โดดเด่นดึงดูดสายตาอยู่แล้วเพียงออกโรงก็สามารถดึงดูดสายตาของคนทั้งหมดได้สำเร็จ รูปโฉมของซูหงอี้พริ้มเพรามาแต่กำเนิดเครื่องหน้าล้ำลึกเป็นทรงเด่นชัดวิจิตรงดงามประกอบกับอาภรณ์และเครื่องประดับในแบบเฉพาะของชาวเป่ยเจียงเพียงชั่วพริบตาก็สามารถสยบสีสันของคุณหนูชนชั้นสูงทั้งหมดในตำหนักเจ้าหยางให้หมองลงได้กษัตริย์เป่ยเจียงทรงนำพระธิดาถวายบังคมเว่ยไทฮองไทเฮาและฮ่องเต้น้อยตามพิธีแคว้นต้าฉีด้านหนึ่งเพื่อแสดงออกถึงความเคารพที่มีต่อราชสำนักแคว้นต้าฉีอีกด้านหนึ่งเพื่อบ่งบอกถึงความจริงใจในการเสด็จมาเยือนแคว้นต้าฉีของพระองค์เพียงซูหงอี้ปรากฏตัวเจ้าหลิงซีก็รู้สึกอารมณ์เสียเล็กน้อยไปด้วยเจิงเห็นนางเบะปากน้อยๆสีหน้าบึ้งตึงจึงถามเสียงเบาว่า หลิงซีเจ้าเป็นอะไรไป เจ้าหลิงซีใช้ปลายคางชี้ไปยังเอวของซูหงอี้กล่าวว่า เจ้าดูสิ นางใช้แส้เหมือนข้าเลย ไปลั่วเจิงอดยิ้มมิได้ ก็แค่ใช้อาวุธชนิดเดียวกันเท่านั้น มีอะไรน่าโมโหเล่า ที่สำคัญก่อนหน้านี้ข้าเคยเห็นฝีมือขององค์หญิงเป่ยเจียงมาก่อน เทียบกับฝีมือการใช้แส้ของเจ้าแล้ว นางยังด้อยกว่าหนึ่งขั้น จริงหรือ ในดวงตาของเจ้าหลิงซีเปล่งประกายขึ้นมาทันที ข้าจะหลอกเจ้าไปใยเจ้าหลิงซีนิสัยคล้ายเด็กโดยแท้ เพียงชมนางสักสองสามประโยค ก็ยินดีจนไม่รู้ทิศทาง ในขณะที่ทั้งสองกำลังกระซิบกระซาบกันอยู่ตรงนี้ เว่ยไทฮองไทเฮาก็ได้ให้คนพากษัตริย์เป่ยเจียงกับพระธิดาไปยังที่นั่ง ระหว่างที่พูดนางถึงสังเกตเห็นว่าเจ้าจริงซึ่งเป็นผู้ควบคุมการใหญ่มิได้อยู่ในหมู่ขุนนาง เว่ยไทฮองไทเฮารับสั่งให้หัวหน้าสำนักพระราชวังมาพบ ตรัสถามอย่างไม่เข้าพระทัยว่า แขกเหรื่อมากันครบแล้ว เหตุใดท่านอ๋องยังไม่มาเล่า กราบทูลไทฮองไทเฮา หลายวันก่อนมีการซ้อมรบขนาดใหญ่ในกองทัพ ท่านอ๋องมีรับสั่งต่อกระหม่อมว่าพระองค์จะมาสายสักหน่อยขอรับ ในขณะที่หัวหน้าสำนักพระราชวังกำลังตอบคำถามนี้เอง ก็ได้ยินเสียงร้องแหลมของขันทีน้อยจากนอกตำหนักว่า เซ่อเจิ้งอ๋องเสด็จ ซูเขอฮากษัตริย์เป่ยเจียงกับพระธิดาซูหงอี้หันมองไปทางประตูตามสัญชาตญาณก็เห็นบุรุษหล่อเหลาอ่อนเยาว์ในฉลองพระองค์ลายมังกรสีนิลย่ำเท้ามั่นคงเข้าสู่ตำหนักเจ้าหยางอันสว่างไสวพริบตาที่มองเห็นหน้าของเจ้าจริงซูหงอี้ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ลุกขึ้นทันทีสายตาจับจ้องไปยังใบหน้าของอีกฝ่ายประหนึ่งว่าจะจ้องให้หน้าของเขามีรูทะลุไปข้างหลังพฤติกรรมอันคาดไม่ถึงขององค์หญิงเป่ยเจียงทำให้แขกเหรื่อทั้งหมดล้วนตกอยู่ท่ามกลางความงุนงงกฎเกณฑ์ในราชสำนักแคว้นต้าฉีเข้มงวดมากบรรดาคุณหนูตระกูลใหญ่ล้วนได้รับการอบรมมารยาทมาแต่เด็กไม่ว่าประสบสถานการณ์อะไรในวาระสำคัญเช่นนี้ก็ไม่มีใครกล้าแสดงพฤติกรรมอันคาดไม่ถึงเหมือนองค์หญิงเป่ยเจียงแขกเหรื่อทั้งหมดในตำหนักเจ้าหยางนั่งอยู่กับที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยมีเพียงซูหงอี้ที่ลุกขึ้นกระทันหันจ้องเซ่อเจิ้งอ๋องอย่างไม่เกรงฟ้ากลัวดิน เมื่อนางได้เห็นใบหน้าของเจ้าจิ่งอย่างชัดเจนสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนจู่ๆก็ยกมือขึ้นชี้ไปทางเจ้าจิ่งอย่างไม่เกรงใจว่า ที่แท้เป็นเจ้า สายตาของเจ้าจริงหยุดอยู่บนใบหน้าของซูหงอี้เพียงชั่วครู่ ก่อนจะมองข้ามการคงอยู่ของนาง ก้าวเท้ามุ่งตรงไปยังหน้าที่ประทับ ถวายบังคมเว่ยไทฮองไทเฮาตามพิธีการ ก่อนจะอธิบายสาเหตุที่เขามาสาย ซูหงอี้ที่ถูกเขามองข้าม นึกไม่ถึงว่าบุรุษที่นางคิดถึงมาตลอดคนนั้น บัดนี้จะอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อม ขณะเดียวกับที่ในใจนางยินดีหนักหนา ก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งต่อท่าทีเมินเฉยที่เจ้าจิ่งมีให้นาง พริบตานั้นนางไม่สนมารยาทในราชสำนัก พุ่งไปตรงหน้าเจ้าจิง พูดเสียงเกรี้ยวกราดว่า ข้ากำลังพูดกับเจ้า ทำไมถึงไม่สนใจข้า พฤติกรรมของซูหงอี้ทำให้แขกเหรื่อทั้งหมดตะลึงงันอีกครั้ง องค์หญิงเป่ยเจียงผู้นี้แข็งกร้าวเกินไปหน่อยหรือไม่ หรือนางไม่ตระหนักว่าที่นี่คือตำหนักในวังหลวงของแคว้นต้าฉี ต่อให้นางเป็นชนต่างเผ่าไม่ทราบมารยาทกฎเกณฑ์ของราชวงศ์แคว้นต้าฉี ก็ควรเข้าใจว่าในสถานการณ์เช่นนี้ การที่สตรีเช่นนางมาฉุดกระชากบุรุษผู้หนึ่งต่อหน้าทานกำนันเป็นกิริยาที่ไม่บังควรปานใด เจ้าหลิงซีที่นิสัยร่าเริงซื่อตรงมาแต่ไหนแต่ไร นึกไม่ถึงว่าองค์หญิงเป่ยเจียงจะดุดันเพียงนี้ นางดึงแขนเสื้อไปลั่วเจิงโดยไม่รู้ตัว พูดเสียงเบาว่า สตรีนางนั้นคงไม่ได้ป่วยกระมัง ที่นี่คือตำหนักเจ้าหยางนะ ไปลั่วเจิงเพียงยิ้มแต่ไม่ตอบ เพราะก่อนหน้านี้นางเคยเห็นนิสัยห้าวหาญขององค์หญิงเป่ยเจียงมาแล้ว เจ้าจิ่งมองซูหงอี้ที่ขวางอยู่ตรงหน้าเพียงแวบเดียว ด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เอ่ยอย่างเรียบเฉยว่า องค์หญิง ก่อนที่เจ้าจะแสดงพฤติกรรมเช่นนี้ ควรมีสำนึกสักหน่อยหรือไม่ ว่าที่นี่คือที่ใด ซูหงอี้พูดเสียงใสกระจ่างว่า ข้าเพิ่งเดินทางมาถึงต้าฉีเป็นครั้งแรก ไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ในราชวงศ์ของพวกเจ้า แต่นับจากที่ข้าได้พบเจ้าในหอว่างเจียง หลายวันมานี้ข้าก็ให้คนสืบข่าวคราวของเจ้ามาตลอด นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะเป็นเซ่อเจิ้งอ๋องแห่งแคว้นต้าฉี พูดถึงตรงนี้ ซูหงอี้แย้มยิ้มภาคภูมิใจ คาดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่คงทราบดี แคว้นต้าฉีของพวกเจ้าส่งเทียบเชิญถึงเสด็จพ่อของข้าเพื่อขอร่วมเป็นพันธมิตร เป้าหมายที่แท้จริงคือร่วมมือกับเป่ยเจียงต้านทานเป่ยเย่ที่ยังเปี่ยมไปด้วยความทะเยอทะยาน ส่วนข้านางยกนิ้วขึ้นชี้จมูกของตนเอง พูดกับเจ้าจิ่งด้วยความหยิ่งผยองว่า ข้ามาแคว้นต้าฉีเพื่อหาสามีสักคนที่ต้องตาแล้วแต่งงานออกเรือนไป ส่วนเจ้า นิ้วของนางสะบัดไปทีนึง ชี้ไปทางเจ้าจิ่งอย่างไม่เกรงใจ ข้าต้องตาเจ้า หากต้าฉีของพวกเจ้าคิดจะเป็นพันธมิตรกับเป่ยเจียงของข้าจริง เจ้าก็ต้องแต่งข้าเป็นภรรยา จากนี้ทั้งสองแคว้นเป็นพันธมิตรต่อกัน อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ร่วมมือต้านทานศัตรู ทันทีที่องค์หญิงเป่ยเจียงพูดจบ แขกเหรื่อทั้งหมดที่อยู่ในงาน ล้วนตกตะลึงจนพูดไม่ออก พวกเขาเคยเห็นคนใจกล้าหน้าด้าน แต่ระดับขององค์หญิงเป่ยเจียง ที่แค่พบกันครั้งแรก ก็ร้องตะโกนให้อีกฝ่ายแต่งตนเองเป็นภรรยา นับแต่ฟ้าดินถือกำเนิดมา เป็นครั้งแรกแท้ๆที่ได้พบเห็น ไปลั่วเจิงดูออกนานแล้วว่าซูหงอี้มีใจให้เจ้าจริง แม้ในใจนางรู้ดีว่าเจ้าจริงไม่มีทางชอบองค์หญิงเป่ยเจียง แต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายแย่งบุรุษของนางต่อหน้าผู้คนมากมายขนาดนี้ ในใจของนางก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกขุ่นเคืองเจ้าหลิงซีตะลึงตาค้างไปแล้ว นางกุมแขนของไปลั่วเจิงไม่ยอมคลาย พูดด้วยน้ำเสียงตื่นตกใจสุดชีวิตว่า องค์หญิงเป่ยเจียงบ้าไปแล้วหรือ นางเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อสตรีของข้าจนกลับด้านไปหมดแล้ว แขกเหรื่อคนอื่นๆที่อยู่ด้านล่างก็แอบวิจารณ์เรื่องพฤติกรรมโอหังอวดดีขององค์หญิงเป่ยเจียง สมแล้วที่เป็นชาวเป่ยเจียง ซึ่งมีนิสัยห้าวหาญเพียงออกโรงก็สามารถสั่นสะเทือนไปทั่วทิศได้ กระทั่งเว่ยไทฮองไทเฮาที่เคยประสบมรสุมมาไม่น้อย ยังคาดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะพลิกผันไปในสภาพนี้ เจ้าจิ่งคือโอรสเพียงองค์เดียวของพระนาง สตรีที่เจ้าจิ่งจะอภิเษกสมรสในวันหน้า ย่อมเท่ากับเป็นลูกสะใภ้เพียงหนึ่งเดียวของพระนาง หากลูกสะใภ้ของพระนางเป็นสตรีดั่งองค์หญิงเป่ยเจียง ที่เพียงพบหน้าก็ร้องตะโกนให้บุรุษแต่งตนเองเป็นภรรยาแล้วล่ะก็ เว่ยไทฮองไทเฮาทรงดำริจากส่วนลึกของพระทัยว่าพระนางรับไม่ไหวแน่นอน ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่าในพระทัยของพระนางกำหนดให้ไปลั่วเจิงเป็นว่าที่ลูกสะใภ้นานแล้ว เกรงว่าคงมีเพียงสองพ่อลูกตระกูลเซินเท่านั้นได้เห็นละครชวนหัวยิ่งใหญ่ขนาดนี้ การมาร่วมงานเลี้ยงในวันนี้ไม่เสียเที่ยวจริงๆ ในบรรดาผู้คนจำนวนมากมาย มีเพียงฮ่องเต้น้อยเจ้าอี้ ที่ทรงสะกดกลั้นพระอารมณ์ไว้ไม่อยู่ ในสายพระเนตรของพระองค์ เสด็จอาเก้ากับเสด็จอาสะใภ้เก้า คือกิ่งทองใบหยกที่แท้จริง ส่วนเสด็จอาสะใภ้เก้าที่เจ้าอี้ทรงยอมรับใต้ล่านี้นอกจากไปลั่วเจิงแล้วไม่มีใครอื่นอีกเป็นคนที่สอง บัดนี้องค์หญิงเป่ยเจียงที่ไม่รู้โผล่มาจากที่ใด เพียงปรากฏตัวก็ร้องลั่นว่าจะให้เสด็จอาเก้าอภิเษกสมรสนางเป็นพระชายา สำหรับเจ้าอี้แล้วนี่เป็นเรื่องที่ยอมรับมิได้เป็นอันขาดพริบตานั้นพระองค์ไม่สนพระทัยเรื่องการเป็นพันธมิตรระหว่างสองแคว้นรีบร้อนตรัสว่า เสด็จอาเก้าของเรามั่นหมายกับคุณหนูรองแห่งจวนเซียวยวนโหตั้งแต่หลายเดือนก่อนแล้วหากองค์หญิงเป่ยเจียงคิดเฟ้นหาสามีที่ดีจากต้าฉีของเรามิสู้มุ่งเป้าไปที่บุรุษอื่นเถิดอย่างไรเสียการทำลายพรหมลิขิตอันดีงามของผู้อื่นมีแต่จะถูกสวรรค์ลงทัณฑ์
สูหงอี้มิได้เห็นคำตรัสของฮ่องเต้น้อยอยู่ในสายตาสักนิดใต้หล้านี้บุรุษที่สามารถทำให้นางยอมรับและชมชอบได้มีอยู่ไม่มากในตอนนี้เจ้าจิ่งเป็นเพียงหนึ่งเดียวชาวเป่ยเจียงมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือตราบใดที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายจะไม่ยอมรามือโดยง่ายในเมื่อนางปักใจแล้วว่าเจ้าจิ่งคือบุรุษที่ตามหาไม่ว่าเขาจะมีชายาโอรสธิดาหรือไม่ชั่วชีวิตนี้เขาต้องเป็นของนางเพียงผู้เดียวนางทอดสายตาจ้องมองเจ้าจริงด้วยสีหน้าโอหังเหลือจะกล่าวเชิดปลายคางเอ่ยว่า ครั้งก่อนที่เจ้าจากไปข้าสาบานกับตัวเองไว้ว่าไม่ว่าด้วยวิธีไหนก็ต้องแย่งเจ้ามาเป็นของตัวเองให้ได้หากเจ้ายอมตกลงแต่งงานกับข้าแต่โดยดีก็ดีไปมิฉะนั้นนางส่งเสียงหัวเราะเย็นชาก่อนจะพูดว่า พันธมิตรระหว่างต้าฉีกับเป่ยเจียงจะไม่มีวันเกิดขึ้นเพียงคำพูดของนางจบลงทั่วทั้งตำหนักเจ้าหยางพลันเกิดเสียงฮือฮาขึ้นเห็นได้ชัดว่าองค์หญิงเป่ยเจียงใช้สัญญาพันธมิตรระหว่างสองแคว้นมาเป็นเบี้ยต่อรองการกระทำเช่นนี้โอหังเกินไปแล้วเจ้าจิ่งมิได้โกรธกลับแย้มยิ้ม
ซูหงอี้เจ้ารีบร้อนอยากแต่งเป็นภรรยาข้าถึงเพียงนี้ข้ากลับอยากถามเจ้าว่าความมั่นใจของเจ้าอยู่ที่ไหนกัน
ข้าคือองค์หญิงแห่งเป่ยเจียงในดินแดนทุ่งหญ้าของพวกข้ามีกองทัพทหารเหล็กกว่าห้าสิบหมื่นขอเพียงเจ้าแต่งข้าเป็นภรรยาไม่เพียงต้าฉีกับเป่ยเจียงจะมีสัมพันธ์อันดีไปชั่วลูกชั่วหลาน ทันทีที่มีศัตรูยกทัพมาโจมตีเป่ยเจียงของข้ายินดีให้ยืมกองทัพทหารเหล็กช่วยสนับสนุนอีกแรง
หากว่าข้าปฏิเสธเล่า
ซูหงอี้พูดด้วยสีหน้าโกรธนิดๆข้าดูออกว่าเจ้าเป็นคนฉลาดน่าจะเข้าใจว่าการปฏิเสธข้าไม่เป็นผลดีต่อเจ้า นอกจากว่าเจ้าอยากเป็นศัตรูกับเป่ยเจียงไปชั่วชีวิต หรือต้าฉีจะยืนมองเป่ยเจียงร่วมมือกับเป่ยเย่ทำลายแผ่นดินยิ่งใหญ่ของเจ้าให้ราบเป็นหน้ากลองเหล่าขุนนางที่อยู่ในงานเลี้ยงล้วนแสดงสีหน้าโกรธขึงเพราะคำพูดนี้องค์หญิงเป่ยเจียงช่างบังอาจนักไม่น่าเชื่อว่าจะกล้าพูดจาโอหังถึงเพียงนี้ต่อหน้าฝ่าบาทไทฮองไทเฮาและท่านอ๋องอำนาจของแคว้นต้าฉียิ่งใหญ่มิอาจดูแคลนแต่แคว้นเล็กๆอย่างเป่ยเจียงกลับไม่เห็นพวกเขาอยู่ในสายตาเวลานี้ที่แคว้นต้าฉียอมเป็นพันธมิตรกับเป่ยเจียงเป็นเพราะแคว้นต้าฉีทำสงครามมานานปีกำลังทหารและกำลังทรัพย์ร่อยหรอลงไปมากเพื่อป้องกันไม่ให้เป่ยเย่ฉวยโอกาสบุกโจมตียามอ่อนกำลังถึงได้คิดเป็นพันธมิตรกับเป่ยเจียงนึกไม่ถึงว่าองค์หญิงเป่ยเจียงจะไม่เห็นพวกเขาแคว้นต้าฉีอยู่ในสายตาสักนิดแล้วจะให้ขุนนางในราชสำนักเช่นพวกเขากล้ำกลืนความเจ็บใจนี้ลงไปได้อย่างไรในใจของขุนนางเหล่านี้เปี่ยมด้วยโทสะสีหน้าของเว่ยไทฮองไทเฮากับฮ่องเต้น้อยก็ไม่มีทางดีไปกว่ากันด้วยความเข้าพระทัยที่เว่ยไทฮองไทเฮาทรงมีต่อโอรสเรื่องที่เจ้าจิ่งชิงชังมากที่สุดคือถูกคนอื่นบีบบังคับข่มขู่ด้วยวิธีการต่ำช้าเยี่ยงนี้พระนางเห็นว่าในดวงตาของโอรสมีเพียงความเย็นชาชวนขนลุกเว่ยไทฮองไทเฮาหวั่นเกรงเหลือเกินว่าเจ้าจิ่งจะตบองค์หญิงเป่ยเจียงที่ไร้ตาให้ปลิวไปในฉาดเดียว แม้ในพระทัยของพระนางจะไม่ชอบองค์หญิงเป่ยเจียงผู้ป่าเถื่อนแต่หากปล่อยให้อีกฝ่ายสิ้นพระชนในวังแคว้นต้าฉีวันหน้าความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นต้าฉีกับเป่ยเจียงต้องแตกหักอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อทรงดำริถึงตรงนี้เว่ยไทฮองไทเฮาก็ตรัสขึ้นว่า มิทราบว่ากษัตริย์เป่ยเจียงมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างในฐานะพระบิดาของซูหงอี้พระองค์ควรควบคุมพฤติกรรมโอหังของพระธิดาถึงจะถูกนึกไม่ถึงว่าซูเข่อฮากษัตริย์เป่ยเจียงกลับพระสวนเสียงเบาตรัสว่า บุตรสาวของข้ามีชีวิตอยู่มาถึงสิบแปดปียากนักที่จะมีบุรุษล้ำเลิศที่สามารถทำให้นางต้องตาได้ข้าผู้เป็นบิดาจะขัดแย้งหรือปฏิเสธการแต่งงานนี้ได้อย่างไร ไทฮองไทเฮาควรทราบว่าการเป็นพันธมิตรระหว่างแผ่นดินต้าฉีกับเป่ยเจียงมีเพียงผลประโยชน์ต่อทั้งสองแคว้นบัดนี้ข้ายอมยกบุตรสาวที่เลี้ยงดูมากว่าสิบแปดปีให้แต่งเข้าแผ่นดินต้าฉีต้องถือเป็นพรหมลิขิตอันดีงามที่สวรรค์ประทานให้มิใช่หรือ ทุกคนต่างคาดไม่ถึงว่าไม่เพียงองค์หญิงเป่ยเจียงจะเป็นสตรีไม่รู้ความ กระทั่งกษัตริย์เป่ยเจียงก็ยังไม่มีเหตุผลเช่นเดียวกัน บัดนี้สีหน้าของเจ้าจิ่งดำทะมึนจนน่ากลัว มือทั้งสองข้างที่อยู่ใต้แขนเสื้อกำหมัดแน่น ประหนึ่งว่าจะส่งสองพ่อลูกเป่ยเจียงคู่นี้ลงนรกเสียเดี๋ยวนี้ ไปลั่วเจิงที่ไม่ส่งเสียงมาตลอด สังเกตเห็นจิตสังหารในดวงตาของเจ้าจริง แม้นางไม่มีความรู้สึกดีอะไรต่อสองพ่อลูกเป่ยเจียงคู่นี้ แต่ในสถานการณ์เช่นนี้ หากเจ้าจิ่งไม่ไว้หน้ากษัตริย์เป่ยเจียง พันธมิตรระหว่างสองแคว้นก็คงจบลงเพียงเท่านี้เป็นแน่ นางเลื่อนสายตาไปทางเว่ยไทฮองไทเฮาที่ประทับอยู่ไม่ไกล ส่งสัญญาณทางสายตาให้อีกฝ่าย เมื่อเว่ยไทฮองไทเฮาทรงเห็น พลันลุกขึ้นตรัสว่า
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ